No! I was a smuggler and a ship captain, trapped here after the jackal sold me out.
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม NoMeRCy และนี่คือ FarCry สาม เช่นเดิมนะครับผม เอาละฮะ วันนี้เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมคือก็คือ part ที่แล้วเรา ไปเผาไร่กัญชาใช่ไหมอ่าแล้ว part นี้เราจะไปตามหาโอลิเวอร์ เพื่อนต้องมาแล้วนะจังหวะนี้เราต้องหาเพื่อนเพิ่มเติม โอ้โอ้น้ำเย็นชื่นใจ โอ้โหมีรถให้ด้วย งั้นก็ขึ้นรถ แล้วไปกันเลย นี่มันถนนเหรอวะ รกชิบเป่งเลย เกือบแล้ว อ้าวนี่ไงทางโล่งๆ แต่เราก็ไปขับตามทางอยู่ดี อืม ตรงนี้มัน มันต้องลัดไปได้สิ เอาละสิครับ ทางที่ใกล้ที่สุดคือทางที่ตรงที่สุดใช่ไหม อ่า เราสามารถตรงไปได้นะครับผม ลัดป่าลัดเขาไปเลย เกมนี้ต้นไม้มันไม่หักวะ โอเค let's go ดูเหมือนทางจะโล่ง โอ้โห หลุม พี่มันจะไปได้เหรอวะเนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้โห ผมเหมือนจะมาเจอทางตันหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ว่ะ ฝั่งนี้มีทางขึ้นไหมนะ เดี๋ยวผมจะพยายามอ้อมๆไปนะฮะ ดูซิว่ามันจะไปได้ไหม แต่มันชันมากเลยอ่ะ โอ้ย ไปได้ไหมนะ โอ้โห ตกหลุมรัก เฮ้ย ไม่ใช่ หลุมลึก โอเคนะ หลังจากที่ผมหลงป่าอยู่นานพอสมควรนะครับผม ตอนนี้ผมก็ อืม เจอถนนแล้วนะครับผม เช็คเส้นทาง <laughs> ดูเหมือนเราจะหันหลังให้กับภารกิจของเรา ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ต้องเลี้ยวกลับนะฮะ โอเค กลับรถแป๊บ โอ้ผมนึกว่าผมจะลงป่าแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้มันตกหลุมลึกนะฮะ ตกหลุมรักลึกเกินไป เบ้ย เพิ่นว่า เอาละครับผมเจอกระท่อม แล้วก็เข้าสู่แอเรียสีเหลืองแล้วนะ
Willis, I'm at Barristown.
วิลลิส ฉันถึงเมืองบาลัสแล้ว ตรงนั้นจะมีเพิงที่สามารถมองเห็นใจกลางหมู่บ้านได้ โดยที่นายจะไม่ถูกตรวจพบได้ โอเคครับ เราต้องหาทางลงไปที่เพิงแห่งนั้น เพราะนั้นแล้ว ผมขอสปอตตำแหน่งของศัตรูก่อนแล้วกัน น่าจะมีสักสองตัว โอเค มีสองตัวจริงด้วย แต่ลงไปน่าจะมีเยอะกว่านี้นะฮะ อืม มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย อืม ใช่ อย่าบอกนะว่าเราต้องขับเฮลิคอปเตอร์ อย่าเลย ร่วงแน่นอนถ้าผมขับ ตรงนี้เป็นเหมือนทุ่งข้าวสาลี นี่ไงหมู่บ้าน เออ แต่โดนไฟเผาอะ น่าจะมีสองตัวนะ เผาเละเลยว่ะ พวกนี้แม่งโหดจังวะ โอเคครับ เราจะลงไปโดยใช้เครื่องร่อนนะ โอเค ไป let's go มาดูวิธีร่อนของผมนะฮะ ว่ามันจะ very good แค่ไหนนะ เอาละครับลงมาแล้ว ว้าว ตีโค้งตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวปลายไม้ไปทีหนึ่ง <laughs> โอ้ เข่าถลอก โอ้ ลงได้อย่างนิ่มนวลมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่ลงได้นิ่มนวลขนาดนี้ ในกระต๊อบจะมีคนไหมนะ ไม่น่ามีนะครับ น่าจะมีแค่สองตัวนั่นแหละ
Hoyt's here.
หอยมาแล้ว ให้เขาไปก่อน ไม่งั้นแล้วก็เพื่อนนายกลายเป็นบะหมี่แน่ ฉันต้องการความชัดเจน ว่าใครก็ตามที่ช่วยคนป่าเหล่านั้นในป่า จะจบลงเหมือนพวกเพื่อนเรา ที่นี่คือประเด็นของฉัน ที่ฉันเจอ วิ่ง โอ้ยพวกนี้โหดจัง วะ
In the middle of the mine.
อืมมีทุ่งระเบิดด้วย มันเป็นทุ่งนาระเบิดทุกคน
Are you nuts?
ไอ้นี่ไปแล้ว
It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
โอ้ ไอหอยไอหอยไปแล้ว
Oh shit, Ollie.
เราต้องช่วยอีกคนที่เหลือรอด
I gotta save this guy.
โอเคฮะ สปอตตำแหน่ง ตรงนี้สองคนมันสปอตตำแหน่งไม่ติดอ่ะ งั้นสอยแม่งเลยแล้วกัน
Okay, Jason, let's do this.
อืมขอเน้นๆอุ้ย สวยหูครับ ค่อนข้างที่จะลุก โอเคแตกสอง ทางออกอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ มันเป็นทุ่งระเบิดอะทุกคนคือเราต้อง ระมัดระวังสักนิดนะฮะ นั่นไง ว่าแล้วโอ้โหเลือด เลือดจะหมดตรงข้างหน้าก็มีอีก อ๋อฉีดยาก่อนนี่โอ้ทุ่นระเบิดว่ะ ต้องรีบแล้วโอ้โหโดนอีกแล้ว แต่แต่เมื่อกี้เกือบเกือบตายนะ โอเค เราเจอหนึ่งคนครับแก้มัดก่อน
Agent Willis Huntley asked me to extract you.
บิลลิสขอให้ฉันช่วย คุณเขาบอ
Said you could help me find one of my friends.
กว่าคุณสามารถหา เพื่อนฉันได้
Tell me where Oliver is.
No, I need to go to the village now.
ไม่ ฉันต้องไปที่ หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ฉันจะบอกคุณอีกทีเมื่อเราไปถึง
I'll tell you when we get there.
The hell?
นรกเอ้ย
Follow me.
ตามฉันมา โอ้ศัตรู
Have to get across the field.
มันหลบว่ะ
Follow me. I know where they tossed the mine.
โดนปืนแรงหน่อยเป็นไง
Must reach the village.
โอ้โหโดนกับดักระเบิด จะตายโอ้จะตายเขาที่กำบังฉีดยา โอ้ยโอ้ระเบิดอีกแล้ว โอ้จะตาย โหลูกซองแล้วขนาดนี้ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> หัวแตกไปสิครับผม เสร็จแล้วเหรอ
I found it! I found the transportation manifest!
เจอแล้ว หลักฐานขนส่ง
Great, finally.
นายเยี่ยม มาก
I'll take a picture of it for Willis.
ฉันจะถ่ายรูปส่งให้วิลลิส ถ่ายไปหนึ่งช็อต โอเค
Willis, you got the picture?
วิลลิส นายเข้าใจรูปภาพไหม
Codes Neanderthals can read.
รหัสโจรสลัดนีแอนเดอร์ทัล
Oliver's being transported on the old road.
อ่านได้โอลิเวอร์กำลังถูกส่งไปยังถนนทรายเก่าฉันส่งพิกัดให้แล้ว
Good! I'm on my way!
ดีเลย ฉันกำลังไป โอ้ ภารกิจเสร็จสิ้นนะ อืม มันมีพิกัดอยู่ ไกล ไกลไหมวะ เดี๋ยวหาขอหากระสุนก่อนแล้วกัน เรื่องเส้นทางเราค่อยหาทีหลังแล้วกัน โอ้ไอไอไฟตรงนี้มันเป็นอะไรวะ สองรอบแล้ว เราจะไปยังไงกันครับ ที่ไหนอะพิกัด วิลลิส พิกัดนายอยู่ไหนวะ โอ้โห เพื่อน โอ้โห ตรงนี้เลยอ่ะ มันข้ามไปสอง sector เลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นแล้ว เรามี fast travel ครับ fast ไปตรงนี้ใกล้ใกล้กว่า โอเค fast เลยเลยกัน เอาเลยครับผมตื่นมาณ safe house ที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ขอซื้อกระสุนก่อน อืม เปิดประตู สู่โลกแห่ง Far Cry ลืม เข้าไปใหม่ เดี๋ยวขอจัดอาวุธใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดมือยังไงไม่รู้ อืม เริ่มจาก Launcher เราไม่เอาไปดีกว่าครับ Launcher ผมว่ายังไม่ได้ใช้ อ่า เครื่องพ่นไฟเราก็ใช้อยู่ ผมแค่อยากจัดตำแหน่งมันเฉยๆอะ คือ มันไม่ถนัด เราต้องเรียงตามที่เราถนัดนะครับผม พอนั้นแล้วลูกซองเอามาใส่เลข เลขไหนดี เอาใส่ อืม ใส่เลขสามแล้วกัน อ่า แทนปืนพ่นไฟนะครับผม เราจะกดออกกดเข้าใหม่ทำไมวะ อืม เอาปืนพ่นไฟมาใส่เลขสี่นะ โอเค เอาไม่ใช่ละ <laughs> อะไรของข้าวะเนี่ย เออ งั้นเราก็เอาไปใส่ตำแหน่งที่หนึ่ง เอาปืน เอส เอ็ม จี ไปใส่แทน เอ็ม วัน แล้วกัน โอเค เสร็จ สวยครับ sniper อยู่เลขสอง อ่า สวย เราจะหยิบลูกซองมาลองกันนะฮะ เดี๋ยวนี้ลองซองกำลังมานะครับผม <laughs> ไอสัตว์คนละเกมแล้ว ขึ้นรถดีกว่าฮะ ให้ขึ้นไม่ได้ให้ทุบ เฮ้ยมีคนขับรถตัดหน้าว่ะโอ้ชน โอ้โห ไม่แซงด้วยว่ะ ไอเวนนี่ดูดตูดไปทีนึง นี่เราถึงพิกัดแล้ว
You're too late. The convoy's next stop is the fishery. The pirates are moving Oliver to a chopper there.
เอา
I've got to get a vantage point before that exchange happens.
เอา โอ้โห วิชาขับรถนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> โอเคฮะเขาบอกว่าให้เราขับรถ ทหาร ไปยังพิกัด แต่ทำไมมันมีซาวอย่างนี้ขึ้นมา มันมีตัวตัวเฮ่นะฮะ ตัวเฮ่สองตัว ไกลไหมตรงที่เราจะไป ก็ไม่ไกลโอ้โหเฮ่หมา เฮ่หมาขึ้นรถ ขึ้นรถด่วนโอ้เฮ่ดันเฮ่งาบ อีตายดิไอเฮ่ โอ้ โอ้โหโดนเฮ่งาบซะงั้น ฉีดยาก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ไม่นะ โอเค ไปตามถนนแล้วสินะ งออ้าวเฮ้ย ใครถีบมือ ใครถีบมือวะ ตกรถเฉยเลยอะ โอเค ไปต่อครับ เมื่อกี้โดนถีบนิดหน่อยนะ ควายลบ ควายจะวิ่งตัดหน้าแล้วเมื่อกี้ ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม ดนตรีมันเร่งเร้ามีคนยืนอยู่ เออยิงวืดไปทีนึงตายสิไปสิมีคนวิ่งมีคนวิ่งอือหือ อืมสแปมไปก่อน สแปมเข้า หลังเต็นท์ อุ้ยเวลาก็จะหมด แล้วมันระเบิดอะไรกันนะวะนั่นน่ะเฮ้ยเกินไปพ่อหนุ่ม เฮ้ยมีคน โอ้โห ยิงได้กากมากไอ้มันมือสไนนี่หว่า
That ledge looks perfect.
เฮ้ยมีปืนสไนด้วย
Where's Oliver?
ไหนว่าโอลิเวอร์
I better wait until I see him.
มีเสียงเสียงเครื่องบินมา เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นไอ้ฮอยวะ อ่าน่าจะเป็นไอ้ฮอยที่บินมาจากหมู่บ้านเมื่อกี้แต่เรา เรา fast travel เรามาถึงก่อนนะครับ มีรถ <coughs> มีรถมาสี่คันนะครับ มันไม่ spot ตำแหน่งหรอ อ๋อ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอ้า ไอ้สีฟ้าน่าจะเป็นโอลิเวอร์นะครับ อืม เดินเหมือน เหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนเป็นพวกเดียวกันอะ ไม่โดนข่มขู่อะไรเลย
Leave him alone, assholes.
อุ้ยโอลิเวอร์ยังมีชีวิตอยู่ เอาพูดยังไม่ทันขาดคำ เอามึงอย่าถีบเพื่อนกู โอ้โห เตะด้วย ลอยแล้วล่องไปกับตีน โอลิเวอร์ อดทนหน่อยนะเพื่อน เฮ้ย เรามี snipe ใหม่ว่ะ Barrett
I can't let them put Ollie in the chopper.
โอ้โห วืด เอาแล้วสิ เพื่อนจับปืนมา สู้มัน เราขอโทษนาย เรายิงวืดเอง อือหือ วืดอีกแล้ว ไม่มีความแม่นเลย เอ้า เฮ้ย reload นานเกิน เพื่อนกูจะตาย เออ อือหือ ไม่โดนอีกแล้ว เราต้องยิงเผื่อไหม เออ มันต้องเผื่อนิดๆนะฮะ เผื่อกระสุนเดินทาง แล้วมันอยู่ไหนวะ ทำไมไม่เห็น อ๋อ นี่ไง อืม มาแตกไปครับ อืม เอาระเบิดไปกิน โอ้ย ไม่โดน เพื่อนหลังมา อืม เรา cover นายอยู่ โอ้ปืนแม่งก็ reload นานเกิน อยู่ไหนอีกครับ ยังไม่เห็น อ๋อ นี่ไง อืม โอ้โห ไอ้นี่เก่งว่ะหลบกระสุนได้ว่ะ อืม ล่วงเป็นนก ล่วงเป็นนก นี่เพื่อนเราฮะ เอามีเสียงปืน เฮ้ย มันยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ววะ ยิงถังเลย
Ollie, steal the boat!
อืม เฮ้ย มันเจอเรา อืม เฮ้ย อาร์ พี จี เฮ้ย ไม่ทันแล้ว จังหวะนี้ เอส เอ็ม จี ยิงไม่ถึง โอ้โห เดี๋ยวถอยมาตั้งหลักก่อน อือหือ อืม อืม มึงเล่นของแรงเลยเหรอ เพื่อนเราไปไหนละ
Let's book it!
เพื่อนเราอยู่ในน้ำ อยู่บนเรือเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะ โดดเลยแล้วกัน อืม
We gotta bail!
อย่าบอกนะว่ามี action ในการต่อสู้บนเรือ
Hey! Thanks for saving me.
เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง เพื่อน
Nice tats, man. Let's get out of here!
ไปก่อนไปก่อน <laughs> ค่อยพูดกันทีหลังไอเวน เอาละสิฮะ ผมว่าแล้วไง มันต้องมี
Keep the boat straight!
ฉากแอคชั่นกันหน่อยละ
I'm trying!
ผมจะยิงโดนไหมฉะนั้นอะ
Faster! We're getting away!
ไหนวะคนอยู่ไหนวะ วู้ฮู้ยิงถังก่อนเลย อืมสแปมอย่างแม่น เฮ้ยยิงคนขับก่อน ไม่ให้มันตามทัน
Truck on the bridge!
มันจะขับตามมาเหรอ ขับมาก็ไม่มีใครยิงเราได้เอ้ย อาร์ พี จี ถล่มสะพานก่อน
Boat!
โอ้เล่นของแรงเลยวะพวกนี้ เฮ้ยขับรถตาม อืม
Trucks coming up on the road!
เลือดสาดเป็นหาฝน เป็นไงล่ะ
Wherever, shoot them!
โอ้ยเฮ้ย ปืนมันเป็นปืนติดกับเรือมันไม่ค่อยมีแรง recoil นะแต่ว่าผมแม่งกดลงดินเฉยเลย <laughs> รถมา โอ้โดนยิงว่ะ จะตายแล้วทุกคน เกาะผมแตกแล้วตอนนี้ ดูเหมือนเราจะรอดเฮ้ยยังเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้เฮ้ยมีเรือตามมาอีก
Shit, dude, helicopter!
โอ้โห เราจะรอดไหมจากตรงนี้โดนยิงเรื่อยๆเลือดเลือดปิ่มเดียว เฮ้ยจะตายหิว ยิง แตกสิวะไอเวนเออแตกแล้ว อืม เป็นไงล่ะ
We did it. You saved me.
นายช่วยฉัน
And they're putting the screws to my dad.
เอ่อพวกเขา กำลังเรียก
He was about to give them a ton of money.
เงินจากพ่อฉัน
Ollie, you would have been sold right into slavery afterward, even if he paid.
โอลี่ นายอ่ะคงจะถูกขายเป็นทาสหลังจากนั้นแม้ว่าเขาจะจ่ายเงิน
Man, this is some heavy shit, man.
แย่แล้ว นี่มันอีหยังวะ
I don't know if I can deal with this.
โอ้ฉันไม่รู้
I know you, Ollie.
จะรับมือไหวไหม ไม่เป็นไรนายไม่เป็นไร
You're stronger than you think. Come with me.
มากับฉันสิ
I have someplace safe to hide you.
ฉันมี บางที่ที่เหมาะสำหรับคุณ เอาแล้ว เอา
Lisa, Daisy!
เรามาที่ถ้ำลิซ่า กับ
I found Ollie.
ดิสซี่
Ollie!
เฮ้
Hey, girls!
ย
It's good to be back.
สาวๆ
So glad you're okay.
ฉันดีใจที่ฉันกลับ มา
Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire.
หมอเขาเป็น อะไร อะไรสูงเท่า ว่า
What kind of a place is this?
ไฟลุกอะไร
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out? I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven.
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here?
เฮ้เจสัน
I have something to show you.
ว่างสักครู่ไหมมีอะไรจะให้ดู
I got something to show you too. Come on.
Hey,
ฉัน กำลังทำไม้กางเขนให้เกลน
I'm building a cross for Grant.
Thanks.
ขอบคุณ แต
Haven't really had time.
่ ฉันไม่ค่อยมีเวลา
We have to talk.
เจสัน เราต้องคุยกัน
Just not now.
ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันต้องหา
I need to find Riley.
ลี
If anything happens to that
ถ้าเกิด อะไรขึ้นกับเด็กคนนั้น
I miss you.
ฉันคิดถึงคุณรู้ไหม
Right? And you're
และคุณ กำลังพกอาวุธพวกนี้
carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and
และคุณมีรอยสักแปลกๆ พวกนี้ด้วย ฉันไม่ได้บอกว่า คุณไม่ควรไปช่วยพวกเขา
I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
ฉันแค่กังวลว่าคุณจะโดนกระทืบ
Lisa, don't worry.
ลิซ่าไม่ต้องห่วง
I'm taking control of my life for the first time.
ฉันกำลังควบคุมชีวิตของฉันเป็นครั้งแรก
I know, you're right. I'm working really hard on that, and I have a studio job waiting I
นั่นเป็นสิ่งที่ ดี ฉันรู้แต่ว่าเราต้องทำงานในสตูดิโอให้
help Steve.
สตีฟ
Look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now.
ผมรู้ ผมไม่อยากพูดถึงแฟนเก่าของคุณตอนนี้ นี่คือเส้นทางของ ฉันฉันต้องการหามัน
This is my path. I've got to find it on my own.
ด้วยตัวเอง
Okay.
ได้
Okay.
ได้
I get it. You're stressed out.
อืมฉัน เข้าใจคุณกำลังเครียด
We can meet up later.
เราสามารถ พบกันได้ใหม่ในภายหลัง
I love you.
ฉันรักคุณ
Now go.
ไปได้
Before I try and stop you again.
ก่อนที่ฉันจะลองหยุดคุณอีกครั้ง
You better find the others.
ไปหาคนอื่นดีกว่า เฮ้ย ลิซ่างอนว่ะทุกคน ลิซ่างอนผมนะฮะ ลิซ่าจะไปหาคนอื่นแล้ว โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมใน FarCry สาม ก็ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ
You better find the others.
ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคฮะ แล้วเจอกันครับผม